เป็นงานก็ดี ที่เป็น ที่ เรื่อง 24 ชั่วโมงด้วยนะครับขอขอบคุณอย่างสูงยิ่งครับ ที่ทำรถกำลังก็จะมาถึงแล้วนะครับ เราคงจะไม่ต้องกลับมาอีกนะครับ ท่านประธานใจดีมากนะครับได้ร่วมงานแล้วท่านในอำเภอเมืองของเราใจดีมากนะครับแล้วก็หล่อมากด้วยนะครับได้ร่วมงานกันไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับท่านเป็นกันเองมากๆเลย
ประธานในพิธีวันนี้นะคะ ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดของจุดตรวจตำบลห้วยโพ จากอำเภอนะคะ อีกท่านสิงห์ค่ะ ทางตำรวจนะ
ก็ฝากความปลอดภัยแล้วก็อนุญาตนะครับแนะนำในส่วนของท้องถิ่นท้องที่นะครับให้ท่านประธานในพิธีพร้อมด้วยคณะได้รับทราบนะครับและห้วยโพของเรานะครับท่านสุนทรเจริญพันธ์ครับ ท่านแรกท่านสิริปรีภูลครับ ท่านไพรัตน์โพธิเตมิครับ การนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลห้วยโพนะครับท่านจำลองถิตรัศมีครับ ท่านต่อไปนะครับท่านรองประธานสภานะครับขออนุญาตแนะนำท่านสมาชิกสภาเขตที่1ต่อนะครับท่านสมัยปรีจำรัดครับ
เป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการต่อการพัฒนาประเทศ ซึ่งมาตรฐานความปลอดภัยทางถนน ดังนั้นเพื่อเป็นการเสริมสร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัยและพัฒนา ไปสู่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลห้วยโพ เจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่ได้รับมอบหมายจำนวนวันละ2ช่วง ช่วงละ12นาย จุดบริการประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ ประจำปี 2566 ในครั้งนี้ ขอเรียนเชิญครับ
ท่านนายกเทศมนตรีตำบลห้วยโพพนักงานเทศบาล ท่านรองผู้กำกับนะครับ ท่านปลัดอำเภอ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านชลบ ของพี่น้องประชาชนชาวไทยด้วยเพราะนั้นนะครับในช่วงนี้ ก็จะมีพี่น้องประชาชน ใช้รถใช้ถนนเป็นจำนวนมาก นะครับ ซึ่ง แน่นอนครับว่าในเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับมีผู้บาดเจ็บมีผู้เสียชีวิต มันก็มากตามไปด้วยนะครับ ผมก็อยากจะฝากทางท่านนายกเทศมนตรีพร้อมทีมงาน ทางท่านผู้ใหญ่บ้านด้วยใช้ถนนผ่านไปผ่านมาเข้ามาเที่ยวจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราด้วยนะครับแล้วก็ เส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางหลัก นะครับ ถ้าสมมติว่ารถมากขับเร็วนะครับเราอาจจะตั้งด่านชะลอรถ ให้รถช้า ขับรถมอเตอร์ไซค์ย้อนศร ฝากท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ อันนี้ก็ มีคนได้รับบาดเจ็บ จนกระทั่งเสียชีวิตมาเยอะแล้ว นึกว่าไม่เป็นไร แต่พอพลาดไปแล้วปุ๊บนะครับถึงกับขั้นเสียชีวิตถนนครับรถพลิกคว่ำเรียบร้อยครับ แต่ถ้าคาดเข็มขัดนิรภัย ไม่ตายแน่นอนครับ ตรงนี้ ก็ฝากทุกท่านก็ฝากเช่นกันนะครับด่านนี้ก็เป็นด่านหลักหนึ่งของอำเภอเมืองเรานะครับมี3ด่านนะครับด่านหลัก ก็ที่ห้วยโพ นาจารแล้วก็หนองสอนะครับเป็นด่านหลัก นะครับที่ ใช้ในการถึงมาตรการ10รถขมเมาไม่ขับไว้อย่าให้ออกมาเด็ดขาด ให้สมาชิกในครัวนะครับฝากทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับหมู่บ้านไหนชุมชนไหนนะครับมีการจัดงานอันนี้ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากท่านนายกด้วยครับ มีการจัดมีมหรสพนะ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ครับก็ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับไปเป็นขวัญกันละที่ก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับท่านประธานครับ ตรงกลางก็ดีนะครับเพราะว่าจะ
รีบไม่ต้องรีบใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ
ด้วยคณะและก็ทีมงานคณะผู้บริหารและทีมงานครับได้ลั่นคล้องชัยเพื่อเบิกฤกษ์เบิกชัยเบิกความเป็นสิริมงคลและก็ความปลอดภัยความโชคดีนะครับในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่จะมาถึงนี้เป็นลำดับพิธีการต่อไปเรียนเชิญครับ ตามครับ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับและก็ นะครับโดยท่านประธานในพิธีพร้อมด้วยคณะนะครับก็จะลงไปแจกน้ำมอบน้ำโดยตัวนี้คือสัญญาในการเปิดจุดบริการพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
นะคะในการเดินทางนะคะมอบน้ำดื่มนะคะ
เดินทางไปไหนครับ อ๋อตำรวจ
กราบขออภัยในความกราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านขอให้ทุกคันทุกท่านนะครับ
ครับครับครับ สวัสดีคร บไปไหนครับ
ไม่ว่าจะเดินทางไปไหน
ครับเดินทางปลอดภัยนะครับเมาไม่ขับนะครับ
ขึ้นเหนือล่องใต้นะครับหรือขึ้นมาเยี่ยม บุพการีนะครับ บ้านเกิดเมืองนอน ก็ขอให้เดินทางด้วยความท่านเองก็ดีด้วยนะครับ
ครับ โอ้ครับครับครับ
ค่ะ และสำหรับท่านที่มีจิตอันเป็นกุศลนะคะมุทิตาจิต
ไม่ต้องรีบนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
กำลังใจให้กับพนักงานเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อที่จะ
ส่วนสำคัญของคนที่จะช่วยเป็นจุด
ใช่แล้วครับ
สวัสดีคร
พักคนัพักรถนะคะ
บ ไปไหนครับ
ช่วยป้องกันความปลอดภัยในระดับหนึ่งค่ะ
อย่าเฝ้าเด้อไฟไปไฟมาเด้อเดินทางปลอดภัยครับเมาไม่ขับนะครับ
ใช่ครับเนื่องจากว่าเป็น ถนนเชื่อมต่อนะครับ ระหว่างจังหวัดคือ kalasin ที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกันในช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วยนะครับ
ท่านนายอำเภอ
เทศกาลปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2566 ของ
ฝากน้ำนะครับ
ห้วยโพค่ะ
ครับปลอดภัย
ครับแล้วก็
รวมไปถึงนะคะขอขอบพระคุณรายค่ะ
นะครับกราบขอบพระคุณ